วันนี้แม่จะทำอะไรนะ ปีไหม น้ำพริกกะปิ จะไหวไหมเนี่ย อืมกิน ปกติใครทำให้แม่
อ๋ออืม
วันนี้แม่จะทำอะไรนะ ปีไหม น้ำพริกกะปิ มีน้ำตาลปี๊บใช่ไหมแม่กะปิ กุ้งแห้งมะเขือพวง
พวง
กระเทียม แล้วก็พริก แล้วก็มะนาว ฝีมือคุณพิมพร จะไหวไหมเนี่ย แล้วก็เริ่มแรกเราก็จะต้องตำพริก กับกระเทียมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ กะปิลงไป อืมกิน นี่นะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกกะปิที่แถวบ้านเรียก <laughs> น้ำปลาหวาน น้ำพริกกะปิบ้านบ้านบ้านเรานะคะ ก็คือน้ำปลาหวานนั่นเองค่ะวิธีการทำ โอ้ย น้ำพริกกะปิสูตรคุณพิมพร
ใส่เครื่องเยอะไป
ไม่ใช่นี่มันน้ำปลาหวาน
มีแต่เครื่องนั่นเลย เสร็จแล้ว
ค่ะ
ต้นไม้ละ
กิจกรรมต่อไปนะคะ ในช่วงโควิดค่ะ ก็คือการย้อมผมให้แม่ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าอะไรนะแม่ ร้านทำผมปิด วันนี้เราก็ทำตัวเป็นลูกที่ดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ อันนี้นะคะก็คือน้ำยากบผมนะคะ เราจะไม่บอกยี่ห้อนะคะ เงียบกริบกิ๊บกิ๊บไว้นะคะ
ต้องหนูต้องเอาเอาเนี่ย
ถ้าจะทำได้นี่จะสามารถเปลี่ยนอาชีพเลยนะทำตรงนี้ก่อนนะ
ใช่ แต้มไปตามยาวก่อน แล้วก็ขยี้
ปกติใครทำให้แม่
อ๋อ
หุยคุณสมบัติเนี่ยนะ
อืม
เออเขาทำเป็นเหรอ
เป็น
จริงไหมเนี่ยไม่เก่งจัง วางเสร็จปุ๊บ แล้วก็ขยี้
ยาวไปนู่นหรือยัง
เงาแล้ว เงาถึงนี่ยังไง
เออ
ใช่ไหม
เออแล้วก็ขยี้
สปอนเซอร์สำหรับใครอยากเข้าได้เลยนะคะ เป็นน้ำยากรบผมใช่ไหม คุณแม่ใช้ตลอดใช่ไหม
อืม
นี่คือผลงานของนัทเองนะคะ ดูสิคะ โอเคไหมแม่
อืม
ฮะ โอเค เดี๋ยวก็ทิ้งไว้สักประมาณกี่นาทีนะแม่
ครึ่งชั่วโมง
สามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แล้วก็ล้างผม
อ่ะ
ระหว่างที่เขากำลังรอผมเขาก็มาทำกับมาทำกับข้าวให้เรากินค่ะ นั่นก็คือการทอดปลานะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้เขาทำอะไรกินบ้าง นี่เลย บวบผัดไข่ แตงกวาผัดไข่ แล้วก็น้ำพริกนะคะ
เกินแล้วมั้งเนี่ยห้าโมงครึ่งยังเนี่ย
ทำไมอ่ะ
สระผมไม่ได้
ต้องไปสระผมอีกเหรอ
อ่ะโกะไม่ต้องสระผมเหรอ
คนทำกับข้าวนะคะ ยืนทางยืนทางกระทะเป็นเมนนะคะ นี่นะคือแม่บ้านนะคะ activity นะคะก็คือการเอา
เออไปแบ่งคนอื่น
โครงกระดูกไก่ไปให้หมาค่ะไปค่ะ
สองอัน
เนี่ยแหละค่ะ การ staycation อยู่บ้านนะคะ เนื่องจากโควิดก็ไม่รู้จะออกไปไหนค่ะ ก็ต้องอยู่บ้านนะคะ แล้วก็หากิจกรรมทำจะได้ไม่ฟุ้งซ่านเนาะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะคะ หลายคนเลยโดยเฉพาะแบบไม่ไม่มีงานทำแบบเรา <laughs> ก็จะต้องจิตตกแล้วก็กังวลสารพัดกับโควิดว่าเราเป็นหรือไม่เป็นอะไรเงี้ย ก่อนอื่นตอนนี้คือต้องหาหมาของเราก่อน แน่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 รู้แล้วว่าเราจะเอาอะไรมาให้ แต่ว่านางแบบป่วยอ่ะ แล้วนางก็เจ็บขา นางเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว หมอบอกว่าก็แบบ น่าจะอยู่ได้ไม่ไม่ถึงปีนะ ซึ่งก็แบบก็อยู่กับเรามาน่าจะ โอ้น่าจะเกินสิบหกปีแล้วว่าบราวนี่เนี่ย เดี๋ยวก็พานางเข้ากรงแล้วก็ให้นางพักผ่อนโอเคบ๊ายบายบราวนี่บ๊ายบายผู้คนก่อนบ๊ายบายผู้คนก่อน เนาะบ๊ายบายใช่ปะบ๊ายบายโอเคบ๊ายบายทุกคนนะ